ไอ้บ้า ไอ้สัตว์บ้าชิบหาย
<laughs> ครับ สวัสดีครับนั่นนะฮะ วันนี้เรามาตกปลากัน ดูความบ้าของผมนี่ครับ <laughs> มีที่ไหนเอารถเข็นมาด้วย <laughs> อยากจะขำ ข้างในเข้าไปข้างใน นี่ครับ สภาพหมาย มาดูครับวันนี้จะหมานไหม ด้วยอากาศที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อีก อีก ไม่ใช่
เป็นไงไอสัตว์มึงพากูมาฆ่าเนี่ยไอ้เหี้ย มึงพากูมาฆ่าไอ้แหลม ดูนี่
อย่าบ่นกูบอกแล้วอย่าบ่น
วังน้ำเปรี้ยวฮะวังน้ำเปรี้ยว
เนี่ย
แตกแล้วมั้งหมาย
หัวนี้ก็ดีนี่ หัวนี้ก็ดี โอ้มีอยู่สองหัวเดี๋ยว เลือกเอาตรงโล่งๆหน่อย นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
ครับสวัสดีครับวันนี้ มาออกหมายนะวังน้ำเปรี้ยว บ่อ150 ไร่นะกันนะแหลมนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ทำคอนเทนต์ตกปลากันมาระยะหนึ่งครับ เนื่องจาก น้าแหลมเขาติดภารกิจ ต้องดูแลแม่ฮะที่ป่วยอยู่ก็เลยไม่ได้มา เจอกัน เลยไม่ได้มาตกปลาด้วยกัน ก็ ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่กันนะฮะก็เลย ต่างคนต่างตกแล้ววันนี้มาเจอกัน คู่หูฮะคู่หู เจอกันนะ ก็มาตั้งแต่ ตี 4ฮะลงเบ็ดนะฮะ ก็ เอาเรื่อยๆอยู่ครับ
ทีละ
ไม่ทันฮะ ก็ มีให้อยู่เรื่อยๆนะครับ ที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับ บ่อ150 ไร่ ก็คิดค่าเบ็ดคันละ100นะครับผมก็เพิ่งมา ส่วนน้าแหลมมาครั้งหนึ่งแล้ว ผมก็ลองลงเลย5 คัน นะครับ คันน้าแหลมอีก4นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันทางก็ลำบากฮะ เมื่อเช้าก็ เข้าไม่ได้เพราะเขาเพิ่งปรับทางใหม่แต่เราเข้าอีกทางหนึ่ง นะครับ ก็ เอารถเข็นดันกันเข้ามานะครับน้าแหลม2 คนเอารถเข็นใส่รถกระบะมานะฮะ พอได้ฮะ2 คน ก็
บ้าครับ โคตรบ้าเลย
เดี๋ยวฝากนะ นะครับ หรือน้องๆที่ติดตาม ช่องของน้าแหลมสับแหลกอยู่นะครับก็ เดี๋ยวมาดูผลงานกันที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับแต่นี้ได้ลูกปลาบึก แล้วก็ยี่สก นะครับก็ไซส์ก็น่ารักน่ารักพอสมควรเหมือนกัน อยู่ในกระชังนะฮะ2 ตัวนะครับ
แหวน
แวนๆเดี๋ยวรอดูนะครับดูเรื่อยๆ ครับตอนนี้ก็น้าแหลมก็อัดเรื่อยๆนะครับ อัดเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นี่ครับ กินจัดเลยฮะหน้านี้ มีไซส์ไหม ฮะ ยกเลยดำเลย
แหวนครับ
โอ้โหมีเอ็นด้วย นี่นะครับไตแว้นนะฮะ นี่ครับ ปลาเข้าเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ว้าวุ่นเลยนะครับ ว่าอีกอย่างหนึ่ง ผมอยู่คนละตำแหน่งกัน น้าแหลมแยกกัน เมื่อเช้า รวมกันอยู่นะฮะ อันนี้ก็ บันทึกวิดีโอไม่ได้นะเพราะว่า ว้าวุ่นเลย นี่น้าแหลมฮะ เอ้า นี่ฮะ ได้เยอะฮะหลายหางนะฮะ บันทึกภาพไว้มั่งไม่ทันมั่งอะไรมั่งครับมั่วไปหมดฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวเย็นๆฮะ เย็นๆนะผลงานนะ บ่อ ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะฮะ150 ไร่นะฮะ จะ ได้ยังไงนะครับ นี่แหลม โอเคครับ เดี๋ยวเย็นฮะ ช่วงเย็นเราสรุปผลงานอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะได้ปลาอะไรกันยังไงนะครับช่วงเย็น เพราะว่าไม่ได้หยุดเลยนะ ลงไป5,000 กินเลยครับเดี๋ยวเย็นติดตามผลงาน อยู่นะวันนี้ บันทึก กดบันทึกภาพไม่ทันนะครับ เป็นปลายี่สกครับ ปลายี่สกไซส์กำลังสวยนะครับ
บ่ไปเอาผ้ามานอนบ่มา
เป็นปลายี่สกนะฮะเดี๋ยวผมดำขึ้นเลยนะครับ นี่ฮะนานานะครับปลายี่สกไซส์กำลังสวยนะผมไม่รู้ว่าเขาอิ่มหรือไข่นะเดี๋ยวดูกันนะครับ ครับวันนี้ก็ ตอนนี้ก็ เกือบจะ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ครับ4 โมงกว่าแล้ว5 โมงก็ว่าได้ฮะตอนนี้5 โมงเย็น ที่บ่อ150 ไร่นะอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะฮะ ครับ วันนี้ก็ น่าจะไม่ได้ค่อยภาพในการ ดึงปลาเท่าไหร่ครับเพราะว่าผม แยกตกกันนะแหลมนะฮะก็เลยไม่ได้บันทึกภาพนะ ก็เลยอย่างเหมือนที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะว่า จะส่งงานนะครับ ตอน ท้ายคลิปนะครับดูผลงานนะเป็นยังไง นะครับ วันนี้ก็ฝนที่นี่ ไม่ตกนะทั้งวันเลยครับ อากาศดีมากนะ แต่ก็เริ่มจะมืดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ บรรยากาศนะโดยรอบนะมีทุ่งนานะครับทุ่งนา นะครับร่มมีนะครับร่มมีร่มนะ ผมน่าจะเข้ามาค่อนข้างลึกหน่อยนะครับ เข้ามาค่อนข้างลึกหน่อย นะครับตกอยู่ข้างน้าแหลมเลยครับ เดี๋ยวไปดูน้าแหลมก่อนนะฮะ
ถ่ายคอนเทนต์
นะครับเนี่ยน้าแหลมอักแดกอยู่คนเดียวฮะ นู่น นี่ฮะอากาศยามเย็นนะฮะ น้าแหลมยังสู้อยู่นะครับ เขาไม่ไล่ไม่เลิกฮะ นี่นะครับ ก็แยกกันตกกันน้าแหลมนะครับ ก็ เลยไม่ได้ภาพดึงปลานี่ สับปลา ให้ นาๆเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแยกกันตก นะครับ แยกกันตกเพราะว่า ค่อนข้างที่จะมีเรียกอะไรค่าใช้จ่ายนะฮะ ก็เลย แยกกันแล้วอยู่ฮะ รวมหมู่นะบรรลัย นะครับ เอาเดี๋ยวน้าแหลมสับให้ดูไม้หนึ่งฮะเดี๋ยวผมตั้งกล้องดูเอาเลย ดูเลย น้าแหลมจะสับได้ไหม น้าแหลมโชว์หน่อย
ดูในรอบเย็น
เงียบเลย ครับก็เดี๋ยว ดูผลงานเนาะ ก็เย็นแล้วนะครับ วันนี้ก็เย็นแล้วไม่ อันนี้ก็เหลือน้าฝั่งนู้นนะที่ยังอยู่นะครับแถบนี้ผมกับน้าแหลมนะอยู่สองคนนะบ่า วันนี้น้าแหลมเอาโฟวินขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ วันนี้นี่นะฮะนะ ตอนมาหมายนะครับถ้าเข้าฝั่งนี้นะเข้าฝั่งนี้ไม่บอกให้นะเข้าฝั่งนี้นะครับเข้าหมายนี้ดูนะที่ติดกับทุ่งนา อย่าถอยรถเข้ามานะฮะวันนี้ผมเห็นตก2คันนะครับ ตก2คันนะฮะ นะครับ แต่ของน้าแหลมเนี่ยไม่ตกฮะนี่โฟวินนะนี่นี่นี่ต่อหน้าเรานี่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 ป้ายนิ้วผมนี่นี่นี่ฮะ ขับเคลื่อนด้วย2เท้าครับ ไปได้ทั้งบ่อ นะครับ มันบ้าไม่บ้าเอารถเข็นขึ้นรถกระบะมา นี่ครับบรรยากาศ โดยรอบฮะยามเย็นตอนเย็นนะช่วง5 โมงนะครับ วันนี้ อากาศเป็นใจครับฝนไม่ตก ตอนขี่รถมาเมื่อเช้าจะกลับแล้วครับครึ่งทางนะครับ ฝนตกตลอดนะครับปลาขึ้นดีมากครับ ช่วงเย็นนะครับแต่ยังไม่เอานะ เดี๋ยวดูน้าแหลมนะครับ นะผมจะตั้งกล้องไว้เนี่ยนะครับแล้วดูน้าแหลมนะครับว่ายังไงนะครับ น้าแหลมจะสับให้ดูไหมฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูเบ็ดก่อนฮะของผม น้าแหลมยอมแพ้ดื้อๆฮะ ยังสับยังเนี่ย
สับแล้ว
สับอะไร
เนี่ยสับจริงๆ
สับล้างเบ็ดนะ ปึ๊บ ปึ๊บ
เนี่ยมันไม่อยู่เป็นปลาเล็กแล้วปลาไอ้เนี่ยไอ้ ตะกากอะ คือเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว ดูผลงานนะฮะตอนเอาปลาขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมืดนะฮะเดี๋ยวไม่รู้ว่าได้ปลากี่ตัวได้ปลาอะไรยังไงนะครับ ขออนุญาตเก็บเบ็ดกันก่อนครับ
มาครับมาดูผลงานกันวันนี้ กระชังที่สองอันนี้ของน้าแหลมครับ
เดี๋ยว
ครับ
นี่มาแล้วครับนี่ครับ
โอ้ แออัดอยู่ครับ
ครับนี่ที่ บ่อ150ไร่นะฮะ1บ่อ150ไร่อันนี้ของน้าแหลมนะตกเบ็ด ใช้เบ็ด4คันนะครับ
โอ้โหเชี่ยสีเชี่ย
ใช้เบ็ด4คันนะ น้าแหลมแม่งโคตรเอาเปรียบปลาเลยเขาให้ใช้แค่2คัน
นี่
นะครับ นี่ครับผลงาน เช้าเดียวฮะ ตรงนู้นนู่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 นนี่กระชังหนึ่งของผมฮะก็
เดี๋ยว วันนี้
นี่ครับนี่ครับนี่ครับของผมสั้นๆนะแต่แน่นนะครับของน้าแหลมเกี่ยยาวเฉยปลาได้ไม่กี่ตัวหรอกมันเกี่ยยาวเฉยดูกระชังเนี่ยเขียวๆเนี่ยฮะ
โดยรวม
มันแน่นนะครับมันแน่น
สนใจมาได้นะครับปลายังกินเรื่อยๆแต่แนะนำนะครับ ท่านที่อยากได้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยครับเดินเข้าข้างในครับหมายใน มีช่องลงได้เลยครับ การันตีครับไม่มีผิดหวัง โอเคครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับกับผมนะช่องน้าแหลมสับแหลกนะครับก็ นี่นะครับผลงาน ที่อำเภอ
บางน้ำเปรี้ยว
บางน้ำเปรี้ยวนะครับ บ่อ150ไร่นะครับวันนี้วันที่5ฝนไม่ตกนะครับวันนี้ผมแยกตกกันน้าแหลมนะครับนี่ก็คือผลงานอย่างที่บอกพวก น้าๆนะครับ
มันกินจัดจริงครับมันก็เลยต้องแยกกันเพราะว่ามัน
มันไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับ
ไม่มีเวลาถ่ายจริง
ครับผมโอเคครับฝากนะหรือเพื่อนๆนะครับติดตามกด ไลค์กดติดตามถูกใจให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับผมกับน้าแหลม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ไว้ทริปหน้าครับเอาผลงานมาโชว์ใหม่
มึงสวัสดีแล้วมึงยังจะเสือกทริปหน้าอีกไอ้สันดานหมาครับสำหรับทริปนี้นะครับผมกับน้าแหลมนะครับที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวบ่อ150ไร่ครับนี่ฮะน้าแหลมขับโฟวินนะ นี่ครับ นี่โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยอ่ะ ครับ เนี่ย ถ้าใครมีเพื่อนอย่างน้าแหลมเนี่ยสบาย ครับนี่ขี่โฟวินนะแล้ว นี่นะครับมันเป็น ถ้าเข้าฝั่งทางนู้นนะนู่นทางนู้นนะครับฝั่งทางนู้นนะครับ ผมคิดว่าผมไม่รู้ว่ารถเข้าได้ไม่ได้แต่มันแฉะนะฮะวันนี้ผมเห็นโฟวินเข้ามาเนี่ย2ทีนะครับขอโทษขออภัย2คันนะฮะ ตกไปในนาเนี่ยฮะเนี่ยแต่ นะครับตกไปในนานะครับ2คันนะตกไปในร่องนา นะครับ ก็ฝากนะนะครับจะเข้ามาเอารถเข้ามาครับในหมายฝั่งทางนี้นะครับ ครับก็ให้ระวังนะครับตกลงไปในนาข้าวนะ ครับนี่จะเห็นละ นะครับนี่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 นะครับนี่นี่นี่ตกนะครับร่องรอยตกนะดีเขามี บินหน้ารถนะครับดึงนะครับ นะครับเนี่ย นี่นะครับเขาดึงกับต้นไม้ได้นะครับ เขาก็เลยขึ้นได้ นี่นะครับร่องรอยนะครับฝากนานะครับถ้าเข้ามาหมายทางนี้นะครับนี่อย่าเอารถเข้ามานะครับมันตกไปร่วงไปในนาเขานะครับ ผมไม่รู้ว่า เจ้าของนากับเจ้าของบ่อคนเดียวกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ น้าแหลมเดี๋ยวแป๊บนึงเบ็ดร่วง นี่ฮะ หอบแล้วฮะผมให้มัน ครับเดี๋ยวตอนกลับมันก็ใช้ผมขับรถกลับอีกเฮ้ยกุญแจรถไหนวะ
มีกล่องนี่
ฮะ นี่ฮะ เอาโฟวินมาแบบน้าแหลมเนี่ยฮะ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศยามเย็นโอ้สวยนะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับสวยฮะท้องนา นะครับบ่อกว้างขวางดีนะครับนี่ฮะบรรยากาศยามเย็นเนี่ย นี่นะครับแต่ โอ้กลางวันเนี่ยผมเห็น มีร่วงอยู่สองคันน่าจะข้างหน้านู่นนะนะข้างหน้านู่นนะครับ ร่วงไปในนาครับรถที่เข้ามานะครับ ทางที่ดีก็อย่าเข้ามาเลยดีกว่าผมว่านะครับ น้าแหลมเหนื่อยยังน้าแหลมเปลี่ยนไหม ตาย ครับนะเมื่อกี้ผม
ไปดูน้อยนาครับ
พูดไว้นะนี่เป็นรถคันที่สองนะที่ร่วงในนานะครับ ก็อย่าเอารถเข้ามานะครับ เป็นไปได้นะครับนี่ อู้นแล้วร่วงอยู่ตรงนู้นคันหนึ่งนะครับ แต่มาแบบนั้นแหลมนี่ไม่ร่วงแน่นอน นะครับ
เนี่ยลงมาเช้าตอนเช้ายังไม่ได้กินเลยย้ายเป็นสองหมาย มาเจอตอไงก็ย้ายหนีมัน
อ๋อต่อผมก็โดนไป3 ทีแล้วลากเข้าตอ
โอ้
น้าอยู่ถึงกลางคืนเหรอครับ
ไม่ครับกลับแล้วเพียบเลยดู
อ๋อ พอได้
เปิดวันแรกนี่รถนู่นยาวไปนู่นเลย
ใช่ครับนู่นเลย แดกสนั่นเลย ลงไปกินลงไปกินลงไปกินเลย
ครับนี่ก็จะเป็น ขั้นตอนเอา รถเทรลเลอร์นะ รถลากขึ้นรถเทรลเลอร์ มันลงมาแช่ปลา
ก็เอาปลาขึ้นมาใส่ข้างบนดิ ยกไม่ไหว เดี๋ยวใส่ทั้งกระชังเลย กูเท เฮ้ยเอามีถังว่าเอาน้ำแข็งออกก่อนดิ มีถังไหม
ไม่มี
ถังเปล่าอ่ะ
เททิ้ง
แต่มันหมูมามั้งเหรอ ระวังรถเข็นตีรถเขาด้วย
นะครับเฮีย ผมกับน้าแหลมนะแม่งโคตรบ้าเลย มันเอารถเข็นใส่รถกระบะมาพี่น้อง <laughs> นี่ นาดูไว้นะ ความเพี้ยนของผมสองคน เอาเรื่อยๆ
เชือกอะ
มืออยู่แล้วไง มั่วตลอด
เหลือเป็น
วางมือไว้ก่อน วางบนเชือก ไม่วางบนเชือก
ได้ครับผม ไปได้ปลาจีนหัวไหนครับ
ผมตกตรงกอไผ่นะครับ
ปลาจีนล้วนเลยเหรอ
ไม่ปลาจีนก็ตกอยู่ครับผมแต่ปลาจีนอย่างเดียวเลย ผมตกได้แต่ปลายี่สกปลาจีนไม่ได้
เอาหาง โอ้เขาได้เยอะดิ
มันเป็นปลาจีนไซส์ประมาณเกือบโล
เหี้ยแม่งมันบิดโดนเสา